คือสายศิลป์ แต่ว่าเวลามันจะมีคาบเรียนแบบของศิลป์โดยเฉพาะเนี่ยมันก็ต้องแยกกันไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อ๋อ
คือทุกคนอยู่ห้องเดียวกันเว้ย
เฮียมีดีด้วยเหรอวะ
อืมแบบว่ามันจะมีคาบเฉพาะก็
เออ
ไอคนไหนที่อยู่ห้องไอคนไหนที่อยู่สายศิลป์จีนก็ไปเรียน เรียนภาษาจีนฝรั่งเศสก็ไปเรียนฝรั่งเศสอะไรเงี้ยทั่วไป แต่ว่ามันก็จะค้าค้ากันอยู่แหละ
อืม
มันจะมีคาบเรียนโดยเฉพาะเออประมาณนั้นแหละ จำง่ายดีนะกูว่าไม่ใช่เรื่องแย่เท่าไหร่ เย็ดเคโอซิมเฮมเหรอ
เออโอซิเมนดิ
เฮ้ยแบ็คขวามึงใครวะ
ก็แอสปิลิโกยต้าไง
เฮ้ยจริงเหรอวะ เฮียกูเจอคาซิยัส
แอสปิลิโกยต้ามันสเปนไอ้สัตว์
ไม่มันแอตแอตแลนด์เปล่าย้ายมาแอตแลนติโกเหรอ
เออใช่
ย้าย โอเค ย้วยสวย มึงเจอกู เชี่ยกูมาเจอคาซิยัสหนึ่งร้อยว่ะ โอเว่นเย็ดเคแคมเบลเทคสวยเชี่ยเชี่ย
แบร์นาโด
เชี่ย
ง
เชี่ย
ฮอส
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วลูกนี้ยังก่อน
โกคาฟู
เย็นนะใจเย็นๆนะ ลุยอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวมีคนมีคนล้มมีมีคนล้มมีคนล้มอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับผมจาน
โอ
จานนี้ก็หวานเจี๊ยบครับ
แล้วเซนเตอร์กูไปไหน
นี่เซนเตอร์อยู่นี่ไงมันดันกูเนี่ยฟาวด้วยไอสัตว์นี่เอาบอลไปเลย เอาบอลไปเลยแล้วโอเว่นเทคโมงเรียบร้อยโอ้
โอ้ ยเหี้ย
ไมเคิลโอเว่นนะ แหมเบบี้
คาซิยัสไม่เซฟเลยเหี้ย
เบบี้โกฮะเบบี้โกไมเคิลโอเว่นเบบี้โก ใช้จังหวะเผลอไง จังหวะเผลอเปิด
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเสื้อดำเหมือนกันด้วยนะไอ้สัตว์
เจง <laughs> กูงงเลยตัดแม่ง
เหี้ย เสื้อดำเหมือนกันเลย
นำ เอาแล้วครับนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ เชโดเบอร์โดซิวะ เออร์วินนะไล่บอล เฮ้ย เฮ้ย เวอร์เกินไอ้เหี้ย แม่งให้มา
ไอโอซิเมนโอ้ย
ขวาสุดโอ้โหอย่างอ้าวฟาวครับผม ยังไงฮะ เอ้าแล้วมึงจะเล่นอ้าวแล้วมึง
เอา โอ้โห
ยังจะเล่นต่อเบคแฮมแม่ง โคตรเลือน ยังไงครับ
เบคแฮมเล่นเบคแฮมเล่นกลางรับไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
เล่นต่อครับผม ใช่เลยเบคแฮมเล่นกลางรับเอาเล่นกลางรับไง นี่ไงล่ะครับ แต่เอาไลกัดไปเล่นกลางโอ้ยเชี่ยชิบหายกองทุลุกู ยังยังก่อนยังก่อนยังก่อนใจเย็นๆพุโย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 ไอคอนพุโยไอคอนเออ
ไปฟาวฟาวฟาว
ไม่ฟาวครับไม่ฟาวครับไม่ฟาวครับอ้าวแล้วไอ้เชี่ยเอ้ยกูน่าจะหลุด แม่งเอ้ยเล่นเล่นช่องว่างแม่งเล่นช่องว่างแม่งเล่นช่องว่าง
คอสติช
แม่งเล่นช่องว่างไอ้เหี้ยเอาเอาเอ้ยได้เว้ย เคลียร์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 เออมง เล่นสูงสวยโอเว่นเทค เอ้ยเฮียเตี้ยเอ้ย แม่งเตี้ย เคลียร์มาก่อน คานคานจับคานคานเคลียร์ เนเวตเทคมงเจอราด
อื้อหือ
เฮ้ยเบบี้โกเบบี้โกไอ้เฮียเบบี้โกกู เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนอ่าโอเค
เล่นนักเตะอาร์เซนอล
ได้อยู่
เออโอ้เจอนักเตะบราซิลไปจุกเลยอะ
เอาก่อนนะผม เชี่ยเอ้ย เอาอีกแล้ว บุกอีกแล้ว บุกอีกแล้วเฮียเฮียผู้โยโอเค
บัปเป้ติดบล็อกโอ้ย
สวยงาม เตียไปก่อนนะผมอะไรกัดเตะมงโอเมสซี่มงไม่ชนะอยู่แล้ว เฮ้ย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  ยิงไกลเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เมสซี่วะเมสซี่มาวะ เมสซี่ไหนเนี่ย เคลียร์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 เออ
เมสซี่ เมสซี่เมสซี่อเมริกาเพื่อน
อ๋อเมสซี่แมมี่เหรอ
เออ
เคเลย
ปิกิตาก้าครับปิกิตาก้าเป็นไงปิกิตาก้า
เคเลยเชี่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 ย จังหวะดักจังหวะดักบอล
นี่ไง
โอลิเวอร์คานเอ้ยเอ้ยเคลียร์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  โอ้ยเหี้ยโอลิเวอร์คานแม่งช่วยชีวิตไอ้สัตว์กูเกือบเลี้ยงเข้าโกตัวเองละไอ้เหี้ยเลี้ยงมันเกิน
โอ้โห
เฮียโอลิเวอร์คานแม่ง reflex ดีเว้ย เฮ้ยจะเปิดเลยเหรอจะเปิดเลยเหรอเมสซี่โมงด้วยเย็ดเคโคตรเก่า
เมสซี่โมงไอ้เหี้ย
โคตรเก่าอะ เล่นเสาปะ ฟิโก้ฟิโก้ไปที่เนตเวดครับผมจังหวะนี้ไปที่เบบี้โกโอ้โหใส่ก้อยอย่างนี้ เตรียมตัว ขอยัดล็อกคืนนิดนึงต่อไอ้โอ้โหยังได้ครับผมเนตเวดไปที่เบบี้โก
เฮ้ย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 
ไอ้เชี่ยเอาเอาเอาเบบี้โกเอาเอาเบบี้โกเบบี้โกเล่นก่อนเบบี้โกโอ้โหจานฟาวดิไอ้เชี่ยเตะขาขนาดนี้ไม่ฟาวเฮ้ยบ้าไปละ มึงเอาไงกับกูอะ
เมสซี่โม
เอาเมสซี่มาเล่นลูกสูงงี้ก็ไม่สวยดีวะ ฮะเอาเมสซี่มาเล่นเอาเมสซี่มาเล่นลูกสูงเหรอน้อง ไปก่อนนะผมโอ้โหแทงช่องอย่างงาม ลงล่างไปที่โอ้โหคาฟูอย่างนี้ คาฟูอย่างนี้ว่ายังไงครับขออนุญาตทักทายไปก่อนโอ้โหจับเถอะเหี้ยไอ้กัด
ปัดไปก่อน
ยิงโอ้โหซ้ำซ้ำไอ้เหี้ยไม่ซ้ำไม่มีคนซ้ำ
อุ้ย บล็อก
อะไรครับเอ็มบัปเป้ อะไรครับเป็นเบคแฮมยิงไก่ลูกนี้
ยิงโอ้โห
แม่งจับไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งยิงเบาสัตว์ เทคมงด้วยไอ้กัดโอ้โหเอ็มบัปเป้ขึ้นมงเว้ย เฮ้ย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 ชิบหายละเบอร์นาโดสิเฮ้ยเออวินเอ้ยเฮียหลุดหมดหลุดหมดเลย
เฮ้ยไป
จานจานเวอร์เกินไอ้เฮียลูกนี้เวอร์เกินละลูกนี้เวอร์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 ไอ้เฮีย
บอสติโอ้โหหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย มันหลุดได้ไงอ่ะ มันวิ่งขึ้นไปทันได้ไงวะ เชี่ยยอมเลย มี step เหรอวะมันมี
เฮีย
step หรือว่าไง ดูดิมันหลุดสามคนสี่โอ้ยหลุดสี่อ่ะไอ้เหี้ยกูจะรู้อ่ะไอ้สัสลูกนี้แม่งบ้าเกินไปละ
หลุดหมดเลย
เอาละครับเป็นเจอราร์ดเปิดลูกนี้ไปที่เบบี้โก เคลียร์ก่อน เชี่ยซิเมงแม่งโดดสูงสัตว์เลยว่ะ อะไรครับ อะไรก่อนครับ
นี่ไงเมสซี่เมสซี่
อะไรอ่ะ เฮ้ยลำหน้าอีกแล้ว
โอ้โหไม่รับนะเว้ยไม่รับนะเว้ย
เชี่ยไม่ไม่เช็คไลน์เลยเตโอ เตโอไม่เช็คไลน์เลยเว้ย
ไม่รับนะเว้ยไม่รับนะเว้ยสัส
ไม่รู้อะครับกรรมการเป่าอะครับไม่รู้อะครับไม่รู้ไม่ชี้ทั้งนั้นอะกรรมการเป่าอะไม่ใช่กูอะ
ไอ้โล้นเหรอไอ้โล้นเป่าทำไมวะ
เออไอ้โล้นเป่าอะไอ้แก่อะ เช็คไลน์ก่อน เออเออ
ไอ้อมคอสสิ
ได้อยู่เฮ้ยเล่นด่วนเล่นด่วนเออสวยขึ้นไปเออแค่นั้นแหละขวาสุดเบบี้กูเอาชิงกับกู one two three four five six seven eight เอาแล้วมึงจ่ายบนเพื่อกูจะจ่ายตรงกลางอ่ะ
เอา
เนี่ยมันชอบอย่างเงี้ยเพียวเหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยของกูเนี่ย หน้าจอมันเลื่อนปุ๊บแล้วมันแบบจ่ายมั่วแล้วอะ เน็ตเวทยิงเองเลยเหี้ยยิงเองแม่ง อุ้ย แรง
อุ้ยปัดได้
เชี่ยเน็ตเวทยิงโคตรแรงไอ้สัตว์
อื้อหือ
เนเวตยิงแรงเกินอ่ะ แน่แน่ทำทรงนะทำทรงนะเบคแฮมเปิดไม่เคยพลาดอยู่แล้วครับผมเปิดลูกนี้ เอาเบคแฮมซ้ำดิรออะไรล่ะครับผม
มือเฮ้ยแขนเนี่ยแขนโคตรยาว
เบคแฮม แม่งปั่นไม่ขาดเว้ย
ฉลับไหมเนี่ยฉลับละมั้งเฮีย
ไม่ฉลับไม่ฉลับ ไม่ไม่ไม่ฉลับมาเล่นลูกสูง
เออฉลับ
ลูกสูงแม่งไม่ฉลับเลยละ ลูกสูงแม่งปั่นไม่ได้เฮีย เอาเคลียร์ดิรออะไรอ่ะพูโยเทค เล่นก่อนนะเล่นก่อนนะเล่นก่อนนะเคลียร์ก่อนนะ เคลียร์ก่อนนะ ไปเลยเฮียลูกเนี้ย เบคแฮมโอ้สวยงาม ต่อมาโอ้โหกูว่าเห็นละกูเห็นช่องแล้วล่ะไอ้เฮียแต่กูเสือกจ่ายเฮียแม่งรู้ละ ทั้งที่รู้ก็รู้ เฮ้ยโอ้โหลูกนี้ชิบหายแล้วครับ
ซี่
จานอุ้ย
เอซี่ปั่นเลยโอ้โห
เอาก่อนโอ้โหตำนานที่ยังมีลมหายใจฮะโอลิเวอร์คาร์นะ <laughs> ยังได้อยู่เว้ยโอ้โหเตะโคตรสูงพ่อมึงอะบ้าปะ อือหือยิงขนาดนี้ มันจะเวิร์กไปแล้วจาน จานครับมันจะเวิร์กไปแล้วครับ เฮ้ยเบบี้โกเบบี้โกโอ้โหเบบี้โก หาช่องก่อน เปิดแล้วครับเจอหลัดเน็ตเวทซ้ำ
เฮ้ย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 
ไปแคมซ้ำ โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่
เอ้า
โคตรพ่อโคตรแม่เซฟ <laughs> ไอ้เหี้ย
อืม
มันเป็นตลอดเลยอ่ะ
ก็พอก็ไม่ติดบล็อกอ่ะ
นี่ล่ะ เบบี้โกโอ้โหไม่ทันเว้ย
ซี่เหี้ยอะไรหม่งได้วะไอ้เหี้ย
เมสซี่แม่งตัวโหม่งชั้นดีเลยเหรอวะฮะเอาโหม่งอย่างเดียวเลย เมสซี่มันจะขึ้นโหม่งอย่างท่าเดียวเลยเว้ย
หม่งอย่างเดียว ก็เห็น ไม่เมสซี่มันเข้าในมันเข้าในเองไงไอ้เหี้ย
ต้องเอา
อ้าวทุกคนกด sub กันหรือยังครับผมนะถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยช่วยกดให้หน่อยแล้วกันนะครับผมนะนะแล้วก็อย่าลืมนะกด sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ที่ผมกำลังจะลงนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม Nolsyln โอคุครับผม
เมสซี่มันจะมาเข้าในทำไมวะ
มึงถามมันดิ <laughs> แม่งชอบเข้าในเฮียตลอดเลย เฮ้ยเวอร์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 เอ้ยเวอร์เว้ยเออเวอร์เว้ย หายละ เห็นละเห็นละเห็นละเออเออเออตัวสุดท้ายสวย
เบน อุ้ยแม่ง
แม่งจับแคมเบลมาไว้ถูกที่ฮะ คอติกละเฮียเอ้ยไม่ชอบแม่งอะ ไม่ชอบแม่งเลยเออเรียบร้อยดิอย่างเงี้ยหลุดแล้วไปดิ วิ่งต่อให้สุด
หลุดหลุดอะไร
วิ่งต่อให้สุด
หลุดอะไรวะ
ก็หลุดอะครับจาน
ติโก้ซิวาติโก้ซิวาซ้อนอยู่นะ
จานไม่เห็นนะครับ จานไม่เห็นนะครับว่ามันหลุดอะครับ
ตัวสุดท้ายอะติโก้ซิวาซ้อนอยู่
อะไรลูกนี้ก็โอเว่นรอมงโอ้โหมงเฮี้ยมากไอสัตว์
อื้อหื
เลยนะออกไปเลยนะเบบี้โกนะออกไปเลยนะ
อ
ไอ้เหี้ย คอมมิชชั่นอะไรอะไลฟ์สดเต็มเลย โอ้โหลูกนี้ก็เตรียมโตเทคโอ้อ้าวน้อง นี่ก็สวยดีครับ สวยดีครับเนเวตเล่นเล่นเล่นเนเวต โอ้โหเนเวตไม่เล่นต่อเฮีย ทิ้งแล้วอะเนเวตคือกูทิ้งแล้วอะบอกว่าทิ้งแล้วอะ
นิด
เฮ้ยเล่นก่อนโอ้โหแม่งเตโกซิวาแม่งโคตรซูเปอร์ดักบอลเลยว่ะ เคลียร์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 เออจังหวะนี้ต้องเคลียร์แล้วล่ะเฮ้ยกูเคลียร์พลาดแม่งยืนดูสันสี่ห้าคนเลยไร้กาด ไร้กาดเอ้ยเอาเว้ย
หืมแม่ง
เล่นอยู่ไร้กาดยังเล่นอยู่โอ้แล้วมึงแทงช่องเฮียอะไรเนี่ยเจอหลาดไอสัตว์ อยู่แล้วคนละทีมไอ้เฮีย ทีมชาติอังกฤษนะนี่แฮมเบล ไปครับ
ไป
จับจับจับเบบี้โกจับสวยเบบี้โกเบบี้โกไม่เล่นเฮียอะไรเลยเว้ยจับได้อย่างเดียวเลยเบบี้โกกู
ไอผมแบร์นาโด
หลุดอย่างนี้
ไอ้ดีโอซิมัน
ลึกมา ต่อไปก่อนเล็กเฮียไปเลย เบบี้โกแม่งไม่สูงพอว่ะเฮีย เฮ้ยไอ้เฮียโคตรเวอร์ลูกนี้เฮียลูกนี้โคตรเวอร์
เปิดไปคอสติช
ลูกนี้โคตรเวอร์ชิบหาย
ชิงกับเมสซี่คอสติช
รอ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 มงรอมงรอมงรอมง
เอ็มบัปเป้ขยับ เอ็มบัปเป้โอ้ย
จับ ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ได้เลยว่ะ แม่งไกลจังวะ เฮียใครจะไปโหม่งให้มึงเนี่ยฮะ ต้องเปลี่ยนนักเตะแล้วว่ะกองหน้าแม่งไม่ไม่ใช่โอเว่นละโอเว่นใช้ไม่ได้ละ โอเว่นใช้ได้แค่ต้นเกม ที่ต้องเป็น super sub ว่ะ ตอตติอย่างเงี้ย เฮ้ยขวาขวาขวา เฮ้ยสวยโอ้โหฟิโก้ไอ้เหี้ย
ติโอ
ไตโออยู่แล้ว มันจะเหนียวไงวะ เอาดิ
เมสซี่ครับผม
คาฟูคาฟูชนเออ
ไปฟาวดิฟาว
ไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาว
คาฟูฟาว
เอาโอ้ยเหี้ยมึงจะโมงทำไมเนี่ยฮะ เออวินเรื่องกวนตีนน่ะนะ อือหือไปไหม
ไปฟาวดิ
ไม่ฟาวเว้ยไม่ฟาวเว้ย
ผลักเหรอ เนี่ยเออร์วิน
ไม่ฟาวเว้ย เล่นเล่นเล่นเน็ตเวทเออพลิกมาต่อให้ต่อให้ไปแข้มดิโอ้โหมึงเล่นช้าพวกมึงอะไอ้แก่ไอ้เหี้ยมันแก่แล้วมันแก่เลยว่ะพวกนี้ มันจะ cut back ชัวร์นั่นไงล่ะ cut back จริงด้วย แม่ง cut back แม่ง cut back ไอ้เหี้ย
เยี่ยมเมสซี่
เฮ้ย หลุดแล้วโอ้โหเจอล่าช้า ต้องเปลี่ยนตัวแล้วว่ะ แม่งไม่ได้ละ เย็ดแค่เปิดอย่างรัว
คอสติช
โอ้ย
เปิดมา
เหี้ยออกออกออกไปเลยปล่อยออกไปเลยปล่อยออกไปเลยไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเออจะเปลี่ยนตัวไอ้เหี้ย
โอ้โห แม่ง
ไอ้สัตว์
ตัวเลยเปลี่ยนตัวเลย
เจอหลาดแม่งเล่นไม่ไหวแล้วว่ะเจอหลาดแม่งโคตรรั่ว
ติคอติกแม่งเปิดดีอ่ะเนี่ย
เป็นมาเถอะเฮ้ยวีล่าดีกว่ากูเล่นรับละเฮีย
เมสซี่เมสซี่หม่งหม่งเป็นด้วยเหรอวะเหี้ยหม่งเป็นเขาด้วยเหรอ
มาเถอะ เป็นเนเวตคาร์ลอสต้องเอา โยตอติดีกว่าติ อืมชาวีคาร์ลอส
โชว์เมนี่มา
คาร์ลอส
ไอ้คาริเป็นเซมามามา
คาร์ลอสเล่นขวาไม่ได้ว่ะ นี่ว่ะ เปลี่ยนแกน โยนครับเล่นไหนได้ ตอติเล่นขวาได้ปะ อืมเอาเป็นชาวีดีกว่า กาก้าได้ปะกาก้าเอ้ยกาก้าเล่นได้เว้ย นี่ไงเฮ้ยเปลี่ยนเป็นมิชลิตเหรอเป็นมิชลิตกันเออได้อยู่
เดมิชลิส
มาแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วอาร์เจนตินานี่อีกแล้ว
ตัวตึงตัวตึง เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งซอยอะกูอะแม่งเล่นไม่ไหวละคน
เปิดมาก็ เคลียร์ไปก่อนนะครับ โอ้โห ไร้กาดเล่นบอลโอ้โหไร้กาดมึงโอ้โหมึงเป็นกองกองตัวรับได้ไงวะเนี่ย เชียร์เริ่มมาก็เสียบอลแล้วว่ะเริ่มมาก็เสียบอลแล้วโอ้โหเดมิชลิสเฮียเออพี่ล่ะตอติตอติอ่าตอติกูมาแล้วกากะกากะเอ้ยเว้ยเว้ยเว้ยกากะกากะโอ้ยเฮีย
เอโด
ก่อนนะก่อนเล่นก่อนขวาสุดกากะกากะมาติอุสมาติอุส
ตอตติมาลีเหรอ
อ่าคาฟูครับ เล่นครับ เล่นสั้นแม่งเคลียร์มา
มียอดเคลียร์
เฮ้ยสวย
เอ้า
เร็วๆมุงเออเวล่า
อะไรเนี่ย
กาก้าเฮ้ยช่องมาช่องเปิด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 เร็วๆช่องเปิด
หัว ว่า เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยกูจ่ายพลาดช่องเปิดช่องเปิดมง
เฮ้ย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 
เรียบร้อยครับผมมาเทอุสครับผมโอ้โห
โอ้โห
มาเทอุสลูกนี้สวยสัตว์ แม่โคตรสวย ลูกนี้แทงมาพลิกมาต่อมาอือหือพลาดเองโยนดิครับรออะไร
โอ้โหเจโก้ซิวา
เฮ้ยคาซิยะทำไมมันพุ่งล้มวะ
ยิง มันคิดว่ามันมันยิงไปทางขวาอะ
กาก้าเว้ยกาก้าไล่บอลกาก้ากาก้ากาก้าสวย
กล้าเล่นแบ็คเหรอไอ้เหี้ย
กาก้าเล่นอ้าวอ้าวอ้าวเอาอีกแล้วหลุดอีกแล้วครับจาน จานครับว่าไงครับขออนุญาตนะปั่นนิ่มๆครับผมหมุนปั่นซ้ายปั่นขวาเพื่อ ปั่นซ้ายวะ เวล่า เฮ้ยเล่นก่อนดิเวล่าเวล่า แฮตทริกกูไม่เล่นเลยเว้ย
ไป
นั่นได้ เย็ดเคตัวตึงอยู่แล้ว ตัวตึงฮ่องกงเฮ้ยเอ้ยเชี่ยสวย
เอ้าอะไรเนี่ยไม่เอาบอลเหรอ
เคลียร์เลยเอ้าแล้วมึงเคลียร์พลาดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหจานโคตรบ้าไอ้เหี้ยเดมิชลิตเคลียร์ กูไม่มึงเคลียร์แล้วไอ้สัตว์เคลียร์ได้เหี้ยมาก
ไม่สั่นเมาส์กูยังไม่ได้จับบอลเลย
เล่นครับเล่นครับ เล่นครับ คาร์ลอสเว้ยตัวคาร์ลอส เอาตอติ เชย
ไป
เจ้าพูโยหลุด
ชาโด
มิชลิตลงล่างก่อนลงล่างก่อนสวยน้อง สวยน้อง เฮียแม่งเปิดสวยสัตว์และแม่งรับไม่ได้
ไปไหนวะ ออกไป
จริงๆมันลูกนี้รับได้นะเว้ยแต่คาร์ลอสมันเตี้ย
เออ
ไอ้ห่าแม่งหม่งไม่ถึง
คาร์ลอสมันเคยเล่นกองหน้าไม่ใช่เหรอโรเบโตคาโรเบโตคาร์ลอสอ่ะ
ใช่แล้ว ใช่เหรอเชี่ยโคตรโหด เฮียแม่งล็อกหลับแม่งล็อกหลับมาล็อกกลับมาอย่างงี้
เออ
กาก้าก็เทควงก่อนครับมาติอุสต่อด้วยตอติ ต่อไปด้วยไลกาด ต่อซ้ายไปด้วยคาร์ลอสคาร์ลอสต่อไปที่ไลกาดและจังหวะนี้ก็ยิง
นี่ไง
กูไม่น่าเปิดหลอดม่วงยิงเลยว่ะไอ้เหี้ยมันยิงช้ามาก ไอ้เหี้ยกว่าจะยิงได้แม่งโอ้โหตายห่า
เบเซม่าอุ้ยไม่
กูโย มาติอุสแบบ เล่นก่อนดิเออปั๊มบอลโอ้โหแม่งปั๊มบอลไม่ผ่าน
โอมินี่
ปั๊มบอลสู้เขาไม่ได้เลยว่ะ
ออสติช ออสติช
ยังก่อนครับเดมิสลิต
เปิดให้ดีไป
ไลกาด
เมาโอ้โหย
เล่นก่อนดีเออแค่นั้นแหละคาร์ลอสไป เป็นสิน
แพ้อะไรเฮีย
อะไรครับจาน
แพ้ยังวะ
เล่นในแดนครับเล่นในแดนครับแพ้แล้วเฮ้ยเป่าดีเฮ้ย เป่าดีจาน จานไม่เป่าเลยอะเรียบร้อยครับผมโอ้โห
โอ้ยเฮ้ย
ตึงนะทำไปเล่นเกมนี้ตึงมาก
เฮียไม่สั่นเมาส์ไม่สั่นเมาส์กู
แต่มาไม่ได้แตะบอลอะ
โอกลางตัวลุกกู เออ
จบกัน จบ